มีบทสนทนาหนึ่งที่สุภาพบุรุษทุกคน ที่มีอายุเกิน 60 ปีควรจะมี แต่เกือบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยทั้งในการนัดพบแพทย์ และในบทสนทนาส่วนตัวกับเพื่อนๆ มันคือการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาจริงจัง และจำเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับ 5 พฤติกรรมง่ายๆ เป็นธรรมชาติและทำตามได้ ที่สามารถปรับปรุงสุขภาพต่อมลูกหมากได้อย่างสิ้นเชิง ผมคือคุณหมอนพ.ธนวัฒน์นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะแถวหน้าโดยประสบการณ์กว่า 20 ปีในด้านสุขภาพต่อมลูกหมากและระบบทางเดินปัสสาวะชาย ภารกิจของผมคือการช่วยให้คุณฟื้นความมั่นใจ ความแข็งแกร่ง และคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็ตาม สุขภาพที่ดีไม่ได้มาโดยบังเอิญ มันเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองในวันนี้ ถ้าคุณมีอายุเกิน 60 ปี หรือถ้าคุณมีพ่อปู่สามีหรือเพื่อนในวัยนั้น โปรดอยู่กับผมจนจบ 1 ใน 5 พฤติกรรมที่ผมกำลังจะแบ่งปัน อาจจะทำให้คุณประหลาดใจอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ขอให้ตอบอย่างรวดเร็วในส่วนความคิดเห็น คุณตื่นมาปัสสาวะมากกว่า 2 ครั้งต่อคืนหรือไม่ พิมพ์ 1 หากใช่ พิมพ์ 0 หากไม่ คำตอบของคุณจะช่วยให้ผมสร้างเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงและเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงพฤติกรรมต่างๆเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าทำไมต่อมลูกหมากถึงต้องการความสนใจมากขนาดนั้น หลังจากอายุ 60 ปี ต่อมลูกหมากเป็นต่อมขนาดเล็ก มีขนาดประมาณผลวอลนัทตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ และล้อมรอบท่อปัสสาวะ ซึ่งเป็นท่อที่นำปัสสาวะออกจากร่างกาย หน้าที่ของมันสำคัญมาก คือการผลิตส่วนหนึ่งของของเหลวในน้ำอสุจิเพื่อขนส่งสเปิร์ม อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะหลังอายุ 50 ปี ต่อมลูกหมากจะเริ่มขยายขนาด แม้ว่าการเจริญเติบโตนี้จะเป็นแบบไม่ร้ายแรง แต่มันก็สามารถทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ ภาวะนี้เรียกว่าต่อมลูกหมากโตไม่เป็นเนื้อร้าย จากข้อมูลของสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาผู้ชายกว่า 50% ในช่วงอายุ 51-60 ปี มีสัญญาณของการขยายขนาดนี้แล้ว หลังอายุ 70 ปี ตัวเลขนี้เกินกว่า 80% สิ่งที่น่ากังวลที่สุด คือการที่การเจริญเติบโตนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างไร เมื่อต่อมลูกหมากเติบโต มันจะบีบท่อปัสสาวะ และทำให้การปัสสาวะยากขึ้น สิ่งนี้นำไปสู่อาการต่างๆ เช่น ปัสสาวะอ่อนแรง ความรู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่หมด ปัสสาวะลำบากเมื่อเริ่มต้น และต้องเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งในเวลากลางคืน และนี่คือประเด็นสำคัญ สุภาพบุรุษทุกท่าน ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่านี่เป็นเรื่องปกติ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชราภาพ แต่ความเชื่อนั้นไม่เป็นความจริง วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า มีวิธีการทางธรรมชาติที่จะหยุดยั้งการเจริญเติบโตที่มากเกินไปนี้ได้ และแม้กระทั่งย้อนกลับอาการต่างๆได้ผ่านพฤติกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบเพราะพฤติกรรมแรกอาจดูเป็นพื้นฐานแต่มันมีความสำคัญอย่างยิ่งที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าคุณกำลังรับชมวิดีโอนี้จากที่ไหนเมืองหรือประเทศใดการมีผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมมากที่สุดอย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณห่วงใยเพื่อช่วยเผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีด้วยนะครับพฤติกรรมแรกคือการดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์เพื่อลดการอักเสบของต่อมลูกหมากมันง่ายมากแต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อสุภาพบุรุษทุกท่านการดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถลดอาการทางเดินปัสสาวะที่พบบ่อยในผู้ชายวัย60ปีขึ้นไปได้อย่างมากปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำที่คุณดื่มเท่านั้นแต่อยู่ที่วิธีการดื่มน้ำตลอดทั้งวันต่างหาก เมื่อเราอายุมากขึ้นความรู้สึกกระหายน้ำจะลดลงสุภาพบุรุษ หลายคนใช้เวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ดื่มน้ำและดื่มเมื่อสายเกินไปเท่านั้นผลที่ตามมาคือ ปัสสาวะจะมีความเข้มข้นมีความเป็นกรดและเต็มไปด้วยสารพิษซึ่งก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะปัสสาวะและทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบการสะสมของของเสียในปัสสาวะนี้จะทำลายเนื้อเยื่อภายในทำให้การไหลของปัสสาวะอ่อนแอแรงเพิ่มความรู้สึกอยากปัสสาวะอย่างเร่งด่วน และเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนแต่มีการปรับเปลี่ยนง่ายๆที่จะเปลี่ยนทุกอย่างนั่นคือการดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์คำแนะนำนั้นง่ายต่อการปฏิบัติดื่มน้ำให้เพียงพอในตอนเช้าและระหว่างวัน จากนั้นค่อยๆลดปริมาณน้ำที่ดื่มลงเมื่อใกล้ถึงตอนเย็นสิ่งนี้จะช่วยปรับปรุงการทำงานของกระเพาะปัสสาวะลดแรงกดดันต่อต่อมลูกหมากและช่วยให้ร่างกายขับสารพิษออกไปโดยไม่ทำให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานหนักเกินไปในขณะที่คุณหลับในการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of Urology กับผู้ชายกว่า 2,000 คนที่มีอายุเกิน 60 ปี กลยุทธ์การดื่มน้ำนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดอาการเกี่ยวกับปัสสาวะไม่สุดและปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนได้ถึง 41% การเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่สามารถปรับปรุงการนอนหลับปกป้องต่อมลูกหมากและฟื้นฟูความรู้สึกของการพักผ่อนอย่างแท้จริงในวันรุ่งขึ้นได้ นี่คือขั้นตอนแรก และมันจะได้ผลดีที่สุดเมื่อมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณนอผมจะให้เคล็ดลับเฉพาะเจาะจงแก่คุณดื่มน้ำ2แก้วเมื่อตื่นนอน2แก้วในช่วงกลางวัน2แก้วหลังอาหารกลางวันและ1แก้วในช่วงกลางบ่าย หลัง6โมงเย็นควรจิบน้ำเพียงเล็กน้อยถ้าคุณรู้สึกกระหาย ง่ายๆแค่นั้นเอง พฤติกรรมที่2คือการเดินเบาๆหลังอาหารเพื่อปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตของต่อมลูกหมาก พฤติกรรมนี้มีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพต่อมลูกหมาก แม้ว่าจะไม่ค่อยมีการกล่าวถึงในการตรวจสุขภาพ ในความเป็นจริงนี่คือสิ่งที่สุภาพบุรุษทุกคนสามารถทำได้ทุกวัน และไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลย เดินเล่นสั้นๆ หลังมื้ออาหารหลัก การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายนี้ หลังอาหารกลางวันและอาหารเย็น จะกระตุ้นการทำงานของร่างกายที่จำเป็น และประโยชน์ของมันไปไกลกว่าแค่การย่อยอาหาร การเดินทันทีหลังรับประทานอาหารจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในบริเวณอุ้งเชิงกรานนำเลือด ออกซิเจน และสารอาหารมาสู่ต่อมลูกหมากมากขึ้น สิ่งนี้ช่วยลดการอักเสบ ปรับปรุงการเกิดออกซิเดชันของเซลล์ และค่อยๆทำให้การทำงานของต่อมลูกหมากกลับสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้การเดินหลังอาหารยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เนื่องจากโรคเบาหวานเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทราบกันดีสำหรับภาวะ BPH และอาการทางเดินปัสสาวะที่รุนแรงขึ้น ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือ ผลกระทบต่อการอักเสบในระบบวิถีชีวิตที่อยู่กับที่ โดยเฉพาะหลังอาหารจะเพิ่มเครื่องหมายของการอักเสบในร่างกาย การเคลื่อนไหวเบาๆ จะลดสารเหล่านี้ และปกป้องเนื้อเยื่อ รวมถึงต่อมลูกหมากด้วย ในการศึกษาที่ดำเนินการโดยคณะแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเซาเปาโล กับผู้ชายที่มีอายุเกิน 65 ปี ผู้ที่เดินเพียง 15 นาทีหลังอาหารกลางวันและอาหารเย็นมีความเสี่ยงต่ำกว่า 35% ที่จะพัฒนาอาการ BPH ในระดับปานกลางถึงรุนแรง คุณไม่จำเป็นต้องเดินนานสุภาพบุรุษทุกท่าน คุณไม่จำเป็นต้องมีลู่วิ่งไฟฟ้าหรือสิ่งพิเศษใด ๆ เพียงแค่การเดินเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ไม่ว่าจะในบ้าน บนทางเท้า หรือแม้แต่ในโถงทางเดินของอาคารของคุณ นี่เป็นพฤติกรรมที่ดูไม่สำคัญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี มันจะปกป้องต่อมลูกหมากได้อย่างน่าทึ่งด้วยความสม่ำเสมอ จำไว้ ขั้นแรกให้เดิน 15 นาที และหลังจากนั้นถ้าต้องการ คุณสามารถพักผ่อนได้สักครู่ ต่อมลูกหมากของคุณจะขอบคุณคุณ พฤติกรรมที่ 3 คือ การมีกิจกรรมทางเพศอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปกป้องต่อมลูกหมาก และทำความสะอาดตามธรรมชาติ นี่เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก แต่เนื่องจากความเชื่อที่ล้าสมัย มันจึงเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายสูงวัยละเลยมากที่สุด สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการรักษากิจกรรมทางเพศอย่างสม่ำเสมอ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กล่าวไว้อย่างชัดเจน การหลั่งอสุจิอย่างสม่ำเสมอ จะส่งเสริมการทำความสะอาดภายในต่อมลูกหมาก ช่วยขับสารคัดหลั่งที่สะสมอยู่ เซลล์ที่ตายแล้ว และสารพิษ ซึ่งถ้าไม่หลั่งออกไป สิ่งเหล่านี้ก็จะสะสมอยู่ในต่อมอ และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี การศึกษาที่ดำเนินการโดยโรงเรียนสาธารณสุขฮาร์วาร์ดซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร European Urology ได้ติดตามผู้ชายกว่า 30,000 คนเป็นเวลา 2 ทศวรรษ และพบว่าผู้ที่หลั่งอสุจิอย่างน้อย 21 ครั้งต่อเดือน มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตลอดชีวิตลดลง 33% ให้ผมย้ำอีกครั้งเพราะสิ่งนี้สำคัญ 21 ครั้งต่อเดือน นั่นคือประมาณ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ และมันลดความเสี่ยงมะเร็งลง 33% นอกเหนือจากผลในการชำระล้างแล้ว กิจกรรมทางเพศยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดในอุ้งเชิงกราน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบต่อมลูกหมาก ลดระดับความเครียดและปรับปรุงอารมณ์ ทั้งหมดนี้ช่วยลดการอักเสบเฉพาะที่ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในปัญหาต่อมลูกหมาก น่าเสียดายที่สุภาพบุรุษหลายคนที่มีอายุเกิน 60 ปี ยังคงเผชิญกับหัวข้อนี้ด้วยความรู้สึกผิดหรือความละอาย แต่จากมุมมองทางการแพทย์ การรักษาสุขภาพทางเพศให้กระตือรือร้น เป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก หากคุณมีข้อสงสัยหรือความยากลำบากใดๆ ทางที่ดีที่สุด คือการพูดคุยอย่างเปิดเผยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะของคุณ การปฏิเสธหรือการเพิกเฉยต่อปัญหา ไม่ได้ช่วยปกป้องสุขภาพของคุณ ทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่และมีความรู้ สามารถช่วยต่อมลูกหมากของคุณได้ และถ้าคุณไม่มีคู่ครองในขณะนี้ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญคือการหลั่งอสุจิอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะกับคู่ครองหรือไม่ก็ตามมันคือยาป้องกัน พฤติกรรมที่ 4 คืออาหารเชิงกลยุทธ์ เพื่อลดความเสี่ยงของการอักเสบและมะเร็งต่อมลูกหมาก พฤติกรรมนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวัน การรับประทานอาหาร แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำอย่างถูกจุดประสงค์ ในส่วนของการรับประทานอาหารมีอาหารบางชนิดที่ให้การปกป้องโดยตรงต่อต่อมลูกหมากช่วยลดการอักเสบ ลดความเสี่ยงของการเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ไม่เป็นเนื้อร้าย และแม้กระทั่งป้องกันมะเร็ง การปรากฏ ของเซลล์มะเร็ง สามารถได้รับอิทธิพลจากอาหาร หนึ่งในสารประกอบที่มีการวิจัยมากที่สุดในทิศทางนี้คือไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ ที่พบในอาหารเช่นมะเขือเทศ แตงโม และฝรั่ง เม็ดสีแดงนี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่แข็งแกร่งและทำงานโดยตรงกับเนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน International Journal of Cancer เนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่บริโภคมะเขือเทศที่ปรุงสุกอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากต่ำกว่า 28% โปรดทราบผมพูดว่ามะเขือเทศที่ปรุงสุก เพราะเมื่อคุณปรุงมะเขือเทศไม่ว่าจะเป็นซอส สตูหรืออบไลโคปีน จะถูกปล่อยออกมาและถูกดูดซึมได้ดีขึ้น สารอาหารจำเป็นอีกชนิดหนึ่งคือสังกะสี ซึ่งพบในเมล็ดฟักทอง วอลนัท และอาหารทะเล สังกะสีช่วยปรับสมดุลของระดับฮอร์โมน และรักษาสุขภาพโครงสร้างของต่อมลูกหมากไว้ได้นานหลายปี นอกจากนี้ผักเช่นบรอกโคลีกะหล่ำดอกและกะหล่ำปลียังมีสารประกอบที่เรียกว่าซัลโฟลาเฟนซึ่งส่งเสริมกระบวนการล้างพิษของร่างกายและช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในต่อมลูกหมากตามหลักการแล้วมื้ออาหารของคุณควรมีความหลากหลายและเน้นพืชเป็นหลักรวมถึงมะเขือเทศปรุงสุกผักใบเขียวถั่วเปลือกแข็งที่อุดมด้วยแร่ธาตุและแหล่งโปรตีนไม่ติดมันที่ดี เมื่อบริโภคอย่างสม่ำเสมออาหารเหล่านี้จะทำงานอย่างละเอียดแต่มีประสิทธิภาพทำให้ต่อมลูกหมากมีการอักเสบน้อยลงได้รับออกซิเจนดีขึ้นและมีการเผาผลาญที่สมดุลพฤติกรรมที่ 5 คือการนอนหลับลึกเพื่อปรับฮอร์โมนและปกป้องสุขภาพต่อมลูกหมาก พฤติกรรมนี้มักถูกผู้ชายส่วนใหญ่ละเลยแต่มีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้มากสุภาพบุรุษทุกท่าน การนอนหลับที่ลึกและได้ฟื้นฟูร่างกาย เป็นสิ่งจำเป็นต่อการรักษาสมดุลของฮอร์โมน ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพต่อมลูกหมากในระหว่างการนอนหลับลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายมากที่สุดของคืน ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนควบคุมเช่นเมลาโทนินและฮอร์โมนการเจริญเติบโต ทั้งสองมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและปกป้องเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากเมื่อการนอนหลับถูกขัดจังหวะไม่ลึกพอหรือไม่เพียงพอ วงจรฮอร์โมนเหล่านี้จะเปลี่ยนไป ระดับความเครียดจะเพิ่มขึ้น เทสโทสเตอโรนอิสระมีแนวโน้มลดลง และการอักเสบโดยรวมของร่างกายจะเพิ่มขึ้นการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Cancer Epidemiology Biomarkers and Prevention ได้ติดตามผู้ชายกว่า 2,400 คนเป็นเวลาเกือบ1ทศวรรษและพบว่าผู้ที่มีความผิดปกติของการนอนหลับมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรงเพิ่มขึ้นถึง2เท่าคำอธิบายนั้นง่ายมาก หากไม่มีคุณภาพการนอนหลับที่ดี ร่างกายก็ไม่สามารถซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ต่อมลูกหมากไวต่อกระบวนการอักเสบและความเสื่อมมากขึ้น ดังนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมการนอนหลับที่ฟื้นฟูร่างกายคือมืดเงียบและมีตารางเวลาที่คงที่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากนี่ไม่ใช่ความหรูหราแต่เป็นกลยุทธ์การป้องกันการนอนหลับลึกไม่เพียงแต่ฟื้นฟูจิตใจเท่านั้นแต่ยังปกป้องต่อมลูกหมากทุกคืนด้วย ในปัจจุบันผู้ชายสูงวัยหลายคนมีปัญหาในการนอนหลับ พวกเขาตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืนเพื่อไปเข้าห้องน้ำ และสิ่งนี้ขัดขวางการนอนหลับลึกแต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ หากคุณปฏิบัติตาม4พฤติกรรมแรกที่ผมเพิ่งอธิบายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์คุณจะพบว่าตัวเองตื่นมาปัสสาวะในตอนกลางคืนน้อยลง และเมื่อคุณนอนหลับได้ดีขึ้น ต่อมลูกหมากของคุณก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้น มันเป็นวงจรเชิงบวกผมเพิ่งแบ่งปัน5พฤติกรรมง่ายๆแต่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วที่สามารถเปลี่ยนสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณได้การดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์การเดินหลังอาหารการมีกิจกรรมทางเพศอย่างสม่ำเสมออาหารที่อุดมด้วย ไลโคปีนและสังกะสี การนอนหลับที่ลึกและฟื้นฟูร่างกาย นี่ไม่ใช่ยาที่มีราคาแพง และไม่ใช่การรักษาที่ซับซ้อน นี่คือพฤติกรรมที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด 5 พฤติกรรมนี้จะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อคุณทำควบคู่กันไป คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณต้องมีความสม่ำเสมอ ถ้าวันนี้คุณทำได้เพียง 1 หรือ 2 พฤติกรรม ไม่เป็นไร ให้เริ่มต้นจากตรงนั้น แต่โปรดเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้อาการแย่ลง อย่ารอให้แพทย์นำเสนอข่าวร้าย การป้องกันนั้นง่ายกว่าการรักษาเสมอ ผมได้เห็นในคลินิกของผม ตลอดระยะเวลาการทำงานกว่า 15 ปี ผู้ชายหลายร้อยคนที่รอช้าเกินไป ผู้ที่พูดกับผมว่า คุณหมอครับ ผมหวังว่าผมจะรู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ ผู้ที่ตอนนี้ต้องการยา การผ่าตัดหรือการรักษาที่รุกล้ำมากกว่า เพราะพวกเขาไม่ได้ดูแลต่อมลูกหมากให้ทันเวลา ผมไม่ต้องการให้คุณเป็นหนึ่งในพวกเขา ผมต้องการให้คุณในวัย 70 80 90 ปี ยังคงสนุกกับชีวิตได้ โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องตื่น 5 ครั้งทุกคืน โดยปราศจากความกลัวอย่างต่อเนื่อง ที่ผู้ชายสูงวัยหลายคนต้องทนทุกข์ ต่อมลูกหมากของคุณมีขนาดเล็ก เพียงแค่ผลวอลนัท แต่มันมีผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตของคุณ จงดูแลมัน ให้ความเคารพมัน มอบสิ่งที่มันต้องการ น้ำสะอาด การเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ กิจกรรมทางเพศ อาหารที่ดี และการพักผ่อนที่ลึก นั่นคือทั้งหมดที่มันต้องการ และเป็นการแลกเปลี่ยน มันจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในช่วงปีทองของคุณได้อย่างเต็มที่ เป็นอิสระ และปราศจากความเจ็บปวด หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์และแชร์กับคนที่คุณห่วงใย และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อแจ้งให้เราทราบว่าคุณอยู่ที่ไหน และคุณกำลังประสบกับอาการอะไรอยู่ การแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ สามารถช่วยให้ผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่คล้ายกันพบทางออกได้ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า